ตา ฟ้ามันสว่างขึ้นอีกแล้วนะลูก แต่ทำไมมันไม่เหมือนแสงธรรมดาเลย
อาม่า วันนี้ไม่ใช่แสงเช้าครับ แต่เป็นแสงประสูติ วันนี้พระโคตมพุทธเจ้ากำลังเสด็จมาที่โลกมนุษย์ อาม่า ฟังนะครับ ป่าไม้นับพันต้น เริ่มโน้มเข้าหากัน เหมือนโค้งคำนับให้การมาถึงของพระโพธิสัตว์ ดอกไม้บานพรึบทั้งป่า โดยไม่รอฤดูกาล พื้นดินไม่สั่นแบบแผ่นดินไหว แต่มันเต้นเบาๆเหมือนหัวใจโลกเต้นครั้งแรก พระนางสิริมหามายา จับกิ่งสาละเอาไว้ แล้วในวินาทีเดียว ฟ้าสว่างขึ้น แม้จะเป็นเที่ยงวันอยู่แล้ว แต่เป็นความสว่างแบบเหมือนใจของโลกถูกเปิดออก พระโพธิสัตว์ประสูติก้าวลงบนดอกบัวเจ็ดก้าวภายใต้พระบาทมีดอกบัวผุดขึ้นทุกก้าวจริงๆครับ
ลูกมันจริงเหรอตา หรือเป็นแค่นิทาน
อาม่า นี่คือเหตุการณ์ตามคัมภีร์ ไม่ใช่นิทานครับ สัญลักษณ์ทั้งหมดถูกเล่าเพื่อให้รู้ว่า นี่ไม่ใช่การเกิดปกติของมนุษย์ แต่เป็นการเกิดของผู้ที่จะเปิดโลกให้เห็นความจริง อาม่า หลังจากประสูติมีสัญญาณใหญ่สี่อย่างเกิดขึ้นพร้อมกัน 1. แผ่นฟ้าเปิดเหมือนม่านถูกดึงออก 2. กลิ่นดอกไม้จากทิพยสมบัติลงมาเอง 3. เสียงสวรรค์ร้องประสาน เหมือนเสียงที่ไม่ใช่เสียง 4. แผ่นดินเย็นลงทันที ราวกับดับทุกความร้อนของโลก
โอ้ยลูก แค่ฟังยังรู้สึกว่าโลกมันดีขึ้นเลยนะ
ใช่ครับอาม่า เพราะการเกิดของพระพุทธเจ้าไม่ใช่แค่เกิดมา แต่คือจังหวะแรกที่โลกเริ่มหายใจจริงๆ อาม่า วันนี้คือวันประสูติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในโลกของเรา ตั้งแต่วินาทีนี้ยุคใหม่ได้เริ่มขึ้นแล้วครับ